ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมนายกล่องส้มคนเดิม วันนี้เราจะมาเล่นเกม Distraint ครับ Distraint แปลว่า ความอึดอัดใจนะครับ โอเคเป็นแบบดูแล Edition ครับเพิ่งผมก็ไปซื้อมาจะมาลองเล่นกันเลย ยูอะไรอ๋ออย่างนี้ผมเลยเล่นไปแล้ว yes งอ ความเป็นของฉันอ่ะขูดขายไปแล้ว และฉันก็ขายไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ย มันเป็นโมเมนต์ที่ส่งฉันไปยังตรงนั้นนี่คือเรื่องราวของฉัน มันสิ่งที่ฉันเศร้าเสียใจตลอดเวลา เดินใกล้แล้ว ฉันเพิ่งมาที่นี่นะ ขอโทษนะครับผมต้องหาคุณมิสกู๊ดวิงนะครับ เธอไม่อยู่ที่นี่ไปซะ ฉันหวังว่าคงจะไม่ใช่ที่นี่นะ โอเค เกม by เจสซี่แม็กโคเลน มีใครอยู่ไหมครับใครเหรอ คุณกู๊ดวิงหรือเปล่าไม่เธออยู่ประตูถัดไปไง ขอบคุณนะแล้วก็ลาก่อน ผมมาตามหาคุณมิสกูวิงครับ ใช่ที่อยู่ที่ถูกหรือเปล่าครับไม่ไปตายซะเอา ฉันตอบมาเลยนะว่าเธออยู่ที่ไหนสักแห่งที่แน่นอนอ่ะ โดยไม่ต้องสงสัยเลยอ่ะ แต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในประตูเนี้ยแหละ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้ปะ ผมไม่กินสบู่บลูเบอรี่พาย น่าจะเป็นที่ถูกแล้ว ฉันบอกเธอไปแล้วไงว่าเธอไม่อยู่ที่นี่อีกแล้วอ่ะ คุณผู้หญิงผมรู้นะว่านั่นเป็นคุณอ่ะ ให้ผมเข้าไปหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอโทษนะ เข้ามาสิ เนี่ยสวัสดีครับ คุณผู้หญิง ฉันรู้ ผมขอโทษนะครับที่ต้องทำแบบนี้ครับคุณผู้หญิง ไม่ให้เวลาฉันสักหน่อยเหรอ ฉันจะจ่ายนี่ให้เลยถ้าเกิดเธอรออีกสักสัปดาห์นะได้โปรดเถอะ ผมขอโทษเลยครับ ผมเกลียดที่ต้องทำสิ่งนี้นะ แต่ว่าผมต้องทำหน้าที่ของผมเนี่ย แต่แล้วฉันจะไปที่ไหนเนี่ย นั่นมันทั้งหมดที่ฉันมีแล้วนะ ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง ฉันขอโทษฉันไม่ควรที่ร้องไห้แบบนี้ มันที่นี่มีความทรงจำอยู่มากมายเลยอ่ะ ผมเข้าใจครับคุณผู้หญิง โอ้มาย่าของฉันอยู่ที่ไหนกันนะ อยากจะดื่มชาสักหน่อยไหม ถ้าเป็นไปได้ผมขอกาแฟแล้วกันครับ โอ้แน่นอน รอสักครู่นะหนุ่มน้อย คือเรามาทวงหนี้ใช่ไหม โอ้เสียงอะไรวะ ดูรอบๆนี้ระหว่างที่รออยู่หวะ เฮ้ยนี่อะไร เก้าอี้โยกเยก คุณป้าคุณยายทุกคนต้องมีสักครั้งสักตัวหนึ่งนะ ก็ไม่มีอะไร ฉันออกไปตรงนี้ไม่ได้ฉันยังต้องรอก่อน รูปถ่ายอย่างงานนั่นเหรอน่าจะเป็นคุณพวกคุณก๊อตวิงแล้วมั้งกุ๊กวิงแล้วมั้ง ฉันคิดว่าเธอกองนี้เคยเป็นแม่ม่ายแล้วนะ ให้ตายเถอะฉันไม่ควรทำแบบนี้เลยจริงๆมึงคิดได้ก็ดีแล้วอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดเลือด the fuck เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ ไม่ก็อะไรวะเนี่ย ขอโทษนะ ฉันเก่งว่ากาแฟจะหมดแล้วล่ะ ขอทำอย่างอื่นแทนได้ไหม ไม่เป็นไรครับคุณผู้หญิง ฟังนะ คุณต้องย้ายออกไปในตอนสิ้นเดือนนี้นะ ผมค่อนข้างที่จะขอโทษจริงๆด้วยครับคุณผู้หญิง นะฉันก็คิดว่าฉันมันก็คงที่ผิดที่ฉันเองแหละ ใช่ครับฉันผมก็ไปแล้วครับคุณผู้หญิง รักษาตัวด้วยครับ แล้วเดี๋ยวก่อนนะหญิงน้อย บางทีถ้าเกิดพวกเรา ช่างเถอะไม่เป็นไรครับ งั้นผมไปแล้วครับโชคดีนะ ลาก่อนนะ คุณยายร้องไห้ไปละ ฮอเวฮอเวฮอเว กลับบ้านกันเลยปะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนว่าพลังงานจะเป็นอะไรไปเนี่ยแปลกนะ ฉันต้องออกไปจากที่นี่อ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ โอ้ ประตูเปิดแบบ ลื่นไหล smooth อี บางนี่มันคงเป็นความคิดที่ไม่ดีมากเลยอ่ะ แต่งั้นไม่อยากรู้ว่ามันมีอะไรอ่ะ วังเว้ง213 living room กูก็ save your program กู save your program ไฟล์อ๋อเกม save หมายว่าไงกัน มันมืดโอ้ยเฮ้ยเฮียเฮีย ปักปัก ฉันคิดว่าฉันก็ปิด โอ้เช็คมีโน้ตด้วย มาทางไหนก็ไปทางนั้นตายซะ โอ้ยเฮีย เฮียอะไรเนี่ย213ห้องครัว What the hell แกเฮียอะไรวะเนี่ย เตาโก้เก่าๆอะไรอ่ะโอ้ย รูปภาพวะ มันว่างเปล่าอ่ะ โอ้ยให้ตายเถอะเหงาชะมัดเลย มีบางอย่างอยู่ใน อ่างน้ำขอดูหน่อยสิเฮ้ยเหงาเป็นบ้าเลย นี่ไง เอ๊ะ มันน่าจะพอใช้อะไรได้สเปซเพื่อใช้อ๋อโอเค ก้อนน้ำแข็ง อ๋อโอเคครับ ใส่ ฉันจะไม่ใส่ลงไป แล้วก็ปุ๊บ ฉันไม่ต้องการก้อนน้ำแข็งอีกแล้วเขาเอาก้อนน้ำแข็งมาทำอะไร ฉันไม่อยากจะฉี่อ่ะ โอ้ my god คิดถูกหรือเปล่ามาเล่นเกมนี้เนี่ยอ๋อ ฉันต้องการกุญแจ เกม save ไม่ว่าจะหมายความว่าไงนะ ตรงนี้ไปก่อนได้ไหม ไม่ได้ โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ฉันไม่คิดว่าเขาจะต้องการน้ำแข็งเลยนะคิดเหมือนกันเอ๊ะนี่ป่ะ ละลายป่ะ นิ่ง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  กึ่งกึ่ง ฉันยังเหมือนฉันสงสัยจังไม่มีอะไรอยู่ในกล่องแข็งนะ โอเคเอามันใส่เข้าไปในตู้แล้วก็รอซิ โอเคได้ละว่าแล้วเชียว กุญแจ ว้าว อ๋อผิดประตูขอโทษครับ ไม่ตั้งใจอะนะ อะ ศพหายโอ้โหชัดเจน save เลย save โอเคเปิดประตูแล้ว ยังเสียงนั่นอยู่แล้วอ่ะ ประตูโดนบล็อกเอาไว้อ่ะ ว่างเปล่า ว่างเปล่าโอ้ my god อะไรวะเนี้ย มีหนังสือที่เกี่ยวกับเงินอยู่มากมายเลย ว่างเปล่า มีบางอย่างที่นี่ กูซิฉันเจออะไรอ่ะ Horror Book หนังสือ Horror หนังสือ สยองขวัญวางเปล่าแล้วเอ้นี่ป่ะเอาไปใส่ในชั้นหนังสือ โอเค มา อ๋อต้องหาที่ถูกต้องสินะ โอเคครับ นี่ป่ะตรงนี้ป่ะเราได้สำรวจดูThe Shining Frankenstein Dracula นี่มัน classic horror หนังสือคลาสสิก หนังสยองขวัญคลาสสิกชัดๆเลยอ่ะ ใส่เข้าไป โอเคเต็มไปกันแล้ว ฉันจะให้หนังสือไว้ที่นี่เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ หนังสือโผล่มา คิดว่าฉันรู้ไงว่าจะไปใส่กันเฮ้ย โอ้โหเยี่ย โอ้ใจโอ้ใจจะวาย โอเคใส่ก็พอดีไงดีเรียบร้อยแล้ว ว้าว Secret Entrance เข้าไปสิ เอาเม้ง213ห้องที่3โอ้ เด็กน้อยยินดีที่ได้เจอนะ ยินดีที่ได้เจอยินดีที่ได้เจอ แม็กโดกโบกันแล้วก็มูเหรอ พวกเราเคยเจอกันตอนที่นายถูกเตะออกไปอะนะ ทำได้ดีมากเจ้าหนู โอเคแล้วก็ผมพิสูจน์แรกของแกนะเอางี้ให้ยิงครับท่าน แต่ถึงอย่างนั้นคุณมิสโกก็ดูค่าค่อนข้างใจดีนะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรได้สาระได้สาระได้สาระ มันไม่ถูกก็หน่วยงานไม่ถูกต้องตามกฎหมายครูแกทำสิ่งที่ดีแล้วเจ้าหนูน้อย โอเค เนยก็จะเป็นหนึ่งในพวกเรานะหนึ่งในพวกเราหนึ่งในพวกเรา แม็กดูบูกังมูสแล้วก็ไพ่ ฉันชอบไง ผมครับท่าน แล้วเธอพร้อมที่จะ อยากได้เงินก้อนไหมล่ะเงินไงล่ะเงินผมคิดว่าผมอยากได้นะ งั้นเธอต้องทำอะไรสักอย่างนะเอาชื่อมาเรียบให้เรียบร้อย แล้วก็เซ็นตรงนี้เพื่อให้เป็นชื่อตามกฎหมายงานของกฎหมายนะงานของกฎหมาย ที่เธอต้องให้แน่ใจนะว่าจะเป็นคู่หูของพวกเราอ่ะโอ้ผมจะทำครับ โอ้ฉันชอบสปีริตแบบนั้นจ้ะหนูเอาล่ะไปกันแล้ว ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ไปไหนอ่ะ โอเค ฉันรู้สึกสนุกแล้วก็เศร้านะ แต่บางที ถ้าเกิดฉันได้เป็นคู่หูคู่ หุ้นส่วนแล้วก็ แต่ว่านั่นก็เป็นคุณค่าของการเป็นมนุษย์กันนะ มันจะคุ้มหรือเปล่าล่ะ เกมเซฟไม่ว่าจะหมายความว่าไงก็เถอะ เฮ้ยมาอยู่ที่ยังไงอ่ะ มีช้างอยู่ในห้อง ฉันรู้ว่าหมายถึงว่าอย่างไง เฮ้ยช้างจริงด้วย ความรู้ผิดเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายชิบหายเฮ้ยมันวิ่งมาแล้วช้าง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  ช้างช้าง เอ้ยความโลภ วิ่งวิ่งโอ้โหเหี้ยช้างสภาพแม่งโคตรแย่เลยno no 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 ไปถึงเร็วไปถึงเร็ว อ๋อไกลไกลไกลไงไกลไงไกลไง เฮียอะไรวะ โอ้ ไพ่บ้านของไพ่ เบรกดูเช้าแล้วเหรอมันเป็นวันอะไรเนี่ย รู้สึกป่วยเลยนะก็ไหนเป็นกู๊ดวิงอ่ะ โอเคฉันต้องการที่กาแฟที่พาให้ฉันตื่น โอเคครับ สำหรับ part นี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ไว้เจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ